First blood. Ultimate. Double kill. An enemy has been defeated. Dominating. Double kill.
อ่าแล้วครับผมวันนี้อยู่กับ DomTOOD Channel นะครับ วันนี้มา solo rank นะครับ ตาสุดท้ายขึ้นคอนนะ มันเล่นเป็น Nakroth นะครับ ว่าทำไมตีเหมือนไม่ได้ยินเสียงเลย bug ปะเนี่ย น่าจะ bug นะครับ ขอโทษด้วยนะ สำหรับเสียงตีของ Nakroth ตานี้นะ ผมเล่นตาที่แล้วมันก็ไม่เป็นนะ อาจจะเป็นอาถรรพ์ขึ้นคอนหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ แต่อาถรรพ์ก็ Nakroth ผมไม่อยู่หรอก ถ้าจริงๆแล้วอะ ปาไหมนะครับ เหมือนล่างจะกลับสองคนนะ เฮ้ย ย้อนไม่กลับว่ะ ไอ้สลิมเจ็บนะครับ ไอ้สลิมดิ จะสลิมอย่างเดียวเลย เฮ้ยได้เนี่ย เขากระโดดแล้วนะ รอเขาฟิกนะครับ ค่อยอันติ สวย เอาแบบชัวร์นะ ได้ต่อเนี่ย มาดิ มาดิ เพื่อนกำลังมานะครับ ทุบ ทุบกลับมาสวย ได้เปล่า โอ้โห ซิปอมกลับไปนะ ออกดูดเลือดมาก่อนนะ เอาไปฟาร์มดูดเลือดก่อนนะครับ กลับไปฟาร์มก่อนนะ ออกเป็นรองเท้าก่อนนะครับ ค่อยขึ้นเป็นดาบฟาร์มใหญ่นะ ด้วยการซีอุ้ย เหมือนกระตุกเลย เหมือนเขาจะเอามังกรกันอยู่นะ เคลียร์คลิปกลางนะครับ สามสิบบาทก็เอานะ เพื่อความรวย เขาได้มังกรไปแล้วนะครับ แล้วก็ฟาร์มก่อนนะ เราอยู่ใกล้ dark พอดีครับ เอา dark ได้นะ ไหนๆเขาก็เอามังกรไปแล้ว ตีไปนะครับ damage ผมไปลึกจังอะ แต่น่าจะกลับมาได้นะ เฮ้ย mage ผมโดนป่าเขาวะ แต่ผมต้องตี dark นะ ยังไปช่วยไม่ได้ มาแล้ว ยังไงช็อตนี้ เฮ้ย ป่าเขาเจ็บนะ กลับมาดูกลางนะครับ กลางเหมือนจะโดนสลิมดันนะ
An enemy has been defeated.
เคลียร์ creep ไปนะครับ แท็ก wave ไปนะ ขโมยเลยแล้วกัน ขโมย wave กลาง เอ้ย ไป buff ฟ้าเขาได้นะ พนิษผมมาแล้วด้วย น่าจะได้ฟรีนะครับตัวนี้ โอ้โห สไลด์ออกมาอีก กดผิดนะ พลาดไปนิดนึงไม่เป็นไร เฮ้ย สลิมได้เนี่ย โอ้โห เขาโดดพอดีวะ ถ้าโดนงัดอยู่ตรงนั้นน่าจะตายนะ เขาลงมาเยอะนะครับ ถอยไปฟาร์มก่อนนะ ไม่ต้องรีบมากนะ
An ally has been defeated.
ครับ ตีไปนะครับ เหมือนล่างจะโดนนะ เราตัวนี้เสร็จแล้วไปช่วยเลยนะครับ เล่นพยายามดูแมปบ่อยๆนะ ไล่ carry เขากลับไปนะครับ แล้วขโมยนก เฮ้ยโอ้โห
An ally has been defeated.
ซิป เกิน กลางเหมือนป่าเขาโอ้ยโอ้ยโอ้ยถอยนะ มาดิ เข้าจริงเหรอ ulti ไปเลยนะครับ สวยได้ด้วยนะ
You have defeated an enemy.
เหมือนเขาไม่มี ulti หรือเปล่า ไม่แน่ก็กดไม่ทันนะ กลับมาดูดเลือด creep ก่อนนะครับ ได้ดาบฟาร์มใหญ่มาแล้วนะ ออกมาเป็นโบเคนต่อเลยนะ เหมือนบนจะมี เหมือนบนจะมีประเด็น ยังไง ฟาร์มไปก่อนนะ เพื่อนผมดักนะ มีคนมาโดนแน่ กลับมาขโมยกลางเหมือนเดิมแล้วกัน ตอนนี้เมดผมก็อาจจะจนๆหน่อยนะ เอาไปหลายเวฟแล้ว ไม่ได้แชร์กันด้วยนะ มาดิ ต่อต่อไปนะครับ พยายามสไลด์ฟันต่อนะ อย่าเข้าสุดนะครับ ถ้าไม่ ถ้าไม่ชัวร์อย่าเข้าสุดนะ เหมือนที่ผมจะเอาล่างนะ
An enemy has been defeated.
ยังไงเคลียร์ wave ก่อนนะ น่าจะได้ป้อมนะครับ ได้ป้อมแล้วโถมต่อได้นะ โอ้โห โดนหอกว่ะ มาดิ เข้าดิเพื่อน
Your team has destroyed a tower.
โอ้ เขาไปแล้วนะ ไม่ต้องไปฝืนมากนะครับ
Your tower has been destroyed.
กลับมามังกร นะ เล่นใจเย็นนะครับ เกมนี้ผมก็แบบ แต่ก่อนก็แบบใจร้อนนะ ก็เลยแบบแรงไม่ค่อยสูงมากนะครับ แต่ลองมาปรับเป็นใจเย็นดูก็แบบ ก็เล่นง่ายขึ้นนะ กลับไปฟาร์มต่อนะครับ เหมือนล่าง wave wave ล่างดันนะ ไปเอาฟ้าก่อนนะครับ ค่อยมาเดินเกมใหม่นะ
An enemy has been defeated.
ไปครับ กดหนึ่งสองหนึ่งนะครับ
An ally has been defeated.
หรือว่า กดหนึ่งหนึ่งสองก็ได้นะ แล้วแต่ถนัดนะครับ แต่ผมถนัดหนึ่งสองหนึ่งมากกว่านะ
Double kill.
เฮ้ยเหมือนบนได้เนี่ย คิวกอดไม่กลับหิวคีป โดนไปดิ หลบสตันมาดิ โอ้เพื่อนสตันสวย ตายไปดิ double kill ได้บนด้วยนะอย่างงี้
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยสลิมมาว่ะ งัดตอดงัดตอดมาดิเอ้ยได้เนี่ย ซิปมาหาหนีซิปโอมตายไปดิ ซิปยังไงกิ้งหนีเปล่า สวยนะ ได้ทั้งคิวได้ทั้งอันติซิปเลยนะ
Your team has destroyed a tower.
ตอนนี้เราก็เกิดแล้วนะครับ
An enemy has been defeated.
เล่นแบบ เสี่ยงได้นะ แถมมีแข่งได้นะ ตอนนี้ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดน่าจะชนะชิวๆนะครับถ้าไม่มีอาถรรพ์นะนะ คีบบนเข้านะ แต่กลางก็มาเหมือนกัน ตะลิมกำลังมากลางนะครับ ยอนด้านล่างนะ ได้ป้อมฟรีนะครับโอ้ย
An enemy has been defeated.
โหเมดอย่างแรง
Your team has destroyed a tower.
อย่าปล่อยหลุดนะตัวเนี้
Your team has destroyed a tower.
ยโกงจริงเมดอะ โอ้สลิมกับตายโดดหนีอมอีกแล้วนะ ก็ได้เล่นดิอย่างเงี้ยได้ป้อมบนฟรีนะครับ
Your team has destroyed a tower.
ซินิเทียมานะขอแบบแดงก่อนแล้วกันดูดเลือดด้วยนะ เฮ้ยเอาเขาได้นะครับถึงเขามีอันติแล้วก็เอาเขาได้นะ
An enemy has been defeated.
ล่อเขามามาดิ ล่อมาเขาเรียกว่าล่อซื้อเขาเรียกว่าล่อซื้อมาดิสองเลยเปล่า
Dominating.
แข็งแข็งแข็งผมไม่อามโหลดมา มายังไงเขาเรียกว่าล่อซื้อ
Your team has destroyed a tower.
กีบมาด้วยนะครับ อย่างนี้ยังไงได้บนนะ ล่างก็จะแตกนะครับเหมือนจะได้สามทางนะตอนนี้
Your team has destroyed a tower.
ยอนยิงเข้าไปสกิดสวยสามทางนะ
Your team has destroyed a tower.
และของนำอย่างนี้ค่อนข้างพลิกยากมากนะครับ โอกาสเพียงประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ แล้วกันของนำแล้วแบบ
An ally has been defeated.
สามทาง อย่างนี้ พลิกได้คือแบบก๊อตอะ อาถรรพ์ผมบอกแล้วไม่มีกับ Nakroth นะ ได้มังกรนะครับ ได้เปรียบก็รีบจบนะครับไม่ต้องไปยื้อเล่นแบบจะเก็บคิวอะไรอย่างนี้นะ เดี๋ยวมันจะพลิกเอานะ เผื่อเขาแบบได้ฟาร์มคีปเรื่อยๆมันก็แบบมีของมาเรื่อยๆนะครับ เอาดาบคีมานะดาบคีทีแบบโคตรแรงอะ สลิมสะดุ้งสลิมสะดุ้งโอ้โหขนาดยังไม่มีเนี่ยตายเนี่ยพาหอกผิดทางลนลน ลนอย่างนี้ สไลด์ฟันอย่างแรง
กลับไปกันบ้าน
เหมือนทีมผมอะไรเนี่ยแป๊บ
Legendary!
เอ้ยเหมือนจะจบได้ปะเนี่ยน่าจบได้นะครับคีปสามตัว
Your tower has been destroyed.
ฟัน เกือบพัง ฟันทีเดียวเกือบพัง ผมก็ขึ้นคอนเป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับซีซั่นนี้ ได้ เอ็ม วี พี ด้วยนะ ไม่ตายเลยนะ เล่นก็ god เกิน สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ